นเป็นเธอจะพอแค่นี้ยิ่งยื้อยิ่งมีแต่เปลืองเวลา เพราะไม่
ซัมเมอร์นี้ถูกจริงที่บิ๊กซีถึง ยี่สิบหก มีนาคมนี้ ซื้อฮาตาริพัดลมเพียง เก้าร้อยสี่สิบแปด บาท และรับ Big Point อีก ห้า เท่า แอล จี เครื่องปรับอากาศเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถึง ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ไฮเซนตู้เย็นเหลือเพียง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทช็อปดับร้อนกันที่บิ๊กซี
ใช้สูตรธรรมดาผ้าเหม็นอับซักซ้ำยิ่งเปลืองตังค์
ดูนู่น
ไม่อยากซักซ้ำต้องดาวนี่หอมนาน ต้านกลิ่นอับสีเทาดาวนี่หอมนานเกินคาด
ต้องซักซ้ำ
ไม่คิดเลยว่า พอแก่ตัวแล้ว ชีวิตฉันจะ
เอาปูให้สิบโลนะ แล้วก็หมึกสี่แล้วก็
มีเงินใช้จ่ายเป็นของตัวเองได้อย่างสบายใจ อยากได้อะไรก็มีจ่ายตามที่ต้องการ และไม่ต้องรอโชคลาภ
มีใช้สบายใจกับไทยประกันชีวิตบุพการีมีเงินใช้เมื่ออายุครบ เจ็ดสิบห้า ปี รับเงินก้อนแรกสูงสุด สองแสน บาทโทรเลย ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด เก้า หนึ่ง ห้า ห้า
มาเลยมาเลยกับข้าวเต็มโต๊ะเลยลูก
โตเป็นหนุ่มแล้วหลานยาย แต่ไม่มีเงินให้หลานกินขนมเลย
แต่มีทอง
แม่ แล้วแม่มีเงินพอใช้หรอ
พอ ก็ตั้งแต่ที่เราซื้อประกันให้แม่นั่นแหละ
ให้คุณและลูกหลานมีเงินใช้สบายสบายรับเงินก้อนที่สองสูงสุด หกแสน บาทเมื่อครบสัญญาโทรเลย ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด เก้า หนึ่ง ห้า ห้า
แม่
หรือหากเสียชีวิตระหว่างสัญญารับเงินก้อนสูงสุด หกแสน บาทเช่นกัน กรณีเสียชีวิตใน สอง ปีแรกจะได้รับเงินเท่ากับเบี้ยที่ชำระแล้วบวกเงินเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเบี้ยดังกล่าวและกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรับเพิ่มอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย แต่ถ้าไม่เป็นอะไรเลยดีที่สุดนะครับ สมัครได้ตั้งแต่อายุ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีเบี้ยเริ่มต้นเพียงวันละ เก้า บาทสมัครง่ายไม่ต้องตรวจและไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพไทยประกันชีวิตบุพการีมีเงินใช้รับเงินก้อนแรกสูงสุด สองแสน บาทเมื่ออายุ เจ็ดสิบห้า ปีรับเงินก้อนที่สองสูงสุด หกแสน บาทเมื่อครบสัญญาหรือเสียชีวิตโทร ศูนย์ สอง สอง สี่ แปด เก้า หนึ่ง ห้า ห้า
พวกเรารักแม่นะคะ
ขอบใจนะลูกที่ทำให้แม่มีความสุข
ดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุด ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต
นี่สมอง นี่
ไม่เล่นแล้วเหรอ
เอนฟาโกร Gentle Care สูตรใหม่ที่มี พี เอช พี โปรตีนนมที่ผ่านการย่อยบางส่วน สูตรที่ดีกว่าสูตรเดิม ผสมใยอาหาร สอง ชนิด
happy
สูตรใหม่ เอนฟาโกร Gentle Care
รังแคเหรอ ไม่เคยกลัว เพราะผมใช้แชมพูยอดขายอันดับหนึ่งสำหรับหนังศีรษะผู้ชาย ใหม่ Clear Men ด้วย Power Factor พลังช่วยขจัดรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแค จะเป็นที่หนึ่งเคลียร์แมน
เครมิลลดกรดขับลมแบบ ทู in วัน บรรเทาอาการปวดท้องจากโรคกระเพาะอาหารและกรดไหลย้อนจากกรดเกินเครมิล ทู in วัน ไม่ต้องเคี้ยวอ่านฉลากใช้ยา
เคไหม
โอเคครับ
เมื่อทีมงานชอบแล้ว แต่น้องเขา
ขออีกสิบเทคได้ไหมคะ
พอแล้ว
ก็มันอาบเพลินนะคะ
เพราะสบู่โอเคเฮอร์เบิลช่วยบำรุงผิวสวย ฟองเยอะ ฟองนุ่มฟู ให้คุณอาบน้ำได้อย่างเพลิดเพลิน สบู่โอเคเฮอร์เบิลอาบเพลินช่วยบำรุงผิวสวย
ดิวเบอรี่คุกกี้ แยมอร่อยที่ใครๆก็อยากแจม ดิวเบอรี่คุกกี้
นี่คือโฆษณาแอร์ที่สบายที่สุดจากไดกินใหม่สบายซีรีส์เงียบสบาย ประหยัดไฟสบาย ราคาก็สบาย สบายงบสบายใจไดกินการันตีแอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
ผมอยากเป็นนักสำรวจ เป็นนักวิจัย เป็นฮีโร่ ช่วยเหลือคนอื่น
ดูเม็กซ์ดูโปร สาม ดี Iron Plus มาพร้อมสารอาหารดีๆอีกมากมาย สนุกได้เยอะก็เรียนรู้ได้อีกเยอะ
เนื้อคู่หนูเป็นใครคะ
Soulmate ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่ soulmate ของการไอคือโซแม็ก
โซแม็กมีคาร์โบซิสเตอีนละลายเสมหะขับออกง่าย
บรรเทาไอใช้โซแม็ก
อ่านฉลากก่อนใช้ยา
ชนะได้ด้วยคู่ซักปรับไฮยีนแฮปปี้ซันชายพลังซักชนะคราบฝังแน่นผสาน Active Scent Flip ไฮยีนใช้คู่กันสะอาดหอมนานตลอดวัน
รู้ไหมคะทำไม Coway ถึงน่าเชื่อถืออันดับหนึ่งซับ Coway แล้วสะดวกเพราะมีโคดี้ดูแล ซับแล้วสบายจ่ายราคาเบาๆ ซับแล้วติดตั้งเร็ว
ที่หนึ่งของเกล
Coway แบรนด์เครื่องกรองน้ำ subscription ที่น่าเชื่อถืออันดับหนึ่ง
บ่ายสามโมงวันนี้ทนายของมาดามเมนี่คู่กรณีดิวอริสลาจะไปรับนาฬิกาหรูมูลค่า สิบสาม ล้านบาทคืนจากผู้ที่รับจำนำที่สน.ทองหล่อหลังถูกดาราสาวนำไปจำนำไว้นอกจากนี้ยังมีกระเป๋าแบรนด์เนมอีกสองใบที่รู้แล้วว่าอยู่ที่ไหนอยู่ระหว่างประสานขอคืน
รู้ด้วยอาปาเช่มีเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อม I love อาปาเช่ เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชินเมทิโคบอลตัวยามีโครบารามินรักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ
ป่องนี้อร่อยตรงสเปค
ในใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอ
เนสกาแฟกระป๋องใส่อาราบิก้าและโรบัสต้า
หอมกลมกล่อม
อร่อยตรงสเปคลองเลย
เธอฉันเป็นเธอจะพอแค่นี้ยิ่งยื้อยิ่งมี